นี่นะครับ
ค่ะก็ในเรื่องของการทำใบขับขี่นะคะ
มีหนังสือเที่ยวชมยนต์วิถี
ที่ทุกคนที่ขับรถจะต้องมี
76 จังหวัดจะไปเที่ยวไหนดีนะครับ
ในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการมิจฉาชีพ
ในหนังสือของวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
นะคะที่หลอกลวงทำใบขับขี่ผ่านเพจออนไลน์ต่างๆ ก็อยากจะย้ำเตือนนะคะ ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
ตามมาด้วยศาลจังหวัดจันทบุรีมีปัญหาเรื่องกฎหมาย
ที่ต้องการจะทำใบขับขี่ต้องไปทำที่สำนักงานขนส่งจังหวัด
นะฮะ จะไปฟ้องร้องใครไปฟ้องร้องเรา
หรือสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่
มาปรึกษา
1-5 เท่านั้นนะคะ
ปัญหาได้นะครับ
เราไม่ควรที่จะไปหลงเชื่อเพจตางๆที่รับอาสาทำให้
ปรึกษาปัญหากฎหมายฟ่รีนะครับ นี่นะขึ้นลงขึ้นศาลหลายคนไม่อยากขึ้นแต่มันจำเป็นต้องขึ้น
เพราะว่าการทำใบขับขี่ต้องไปทำด้วยตัวเองเท่านั้น
มาปรึกษา
ต้องมีการถ่ายรูป
นะครับทางศาลจังหวัดจันทบุรี
ยกเว้นการที่จะไปเข้าโรงเรียนสอนขับรถ
สภาเกษตร มีสภาเกษตรก็เพิ่งจัดเลือกตั้ง
อันนั้นก็ต้องเป็นโรงเรียนที่กรมการขนส่งทางบกรับรอง
ผู้แทนเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีไปเมื่อเร็วๆนี้
ซึ่ง ในปัจจุบันนี้มีทุกจังหวัดนะคะ
นะฮะ ได้ผู้แทนเกษตรกร
ท่านสามารถที่จะเลือกเข้าใช้บริการได้
ครบแล้วนะครับ เลยนะครับ
ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง
สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดจันทบุรี
ถ้าพบเพจต่างๆสื่อออนไลน์ อาสาช่วยทำใบขับขี่ขอให้พึงระลึกตระหนักไว้เลยว่าหลอกลวงแน่นอนจะทำให้ท่านเสียทรัพย์สินนะคะเสียเวลา
ขอบคุณนะครับ นี่มีเรื่องของโรคพืชต่างๆโรครานี่สำคัญเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน
แล้วยังเสียเอกสาร อาจจะนำไปสู่การนำเอกสารของเราไปใช้ในทางทุจริตหรือไม่ชอบได้นะคะ
ปลูกอะไรก็แล้วแต่นะหาเรื่องการปรุงพืช
สำห รับเอกสารที่ต้องใช้ในการทำใบอนุญาต
นะครับ ก็ มาหา
ต้อง ถ้าขอใหม่นะคะ ก็มีบัตรประชาชนใบรับรองแพทย์
สำนักงานคุณพืชนะครับ
กรณีที่มาต่ออายุ
นี่มาให้ความรู้
ที่สามารถที่จะยื่นขอต่อก่อนล่วงหน้าได้ 6 เดือน
มีกำไร EM มาฝากด้วย
ใช้ใบรับรองแพทย์เช่นเดียวกัน
ใครอยากใช้
บัตรประชาชน
มาติดต่อนะครับสำนักงานคุมประพฤติ
แล้วก็ใบขับขี่ของท่าน
มาสาธิตให้ดูนะครับ
แล้ว ในขณะนี้มีการอบรมผ่านออนไลน์สำหรับการต่ออายุใบขับขี่ได้ด้วย
ว่ากำไล EM เป็นอย่างไร ผมก็เพิ่งเคยเห็นเองนะ ครับ เนี่ยมาดูได้นะครับมีสาธิตให้ดู
แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถที่จะไปเข้ารับการอบรมที่สำนักงานขนส่งได้ค่ะ
กำไล EM ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้